เราทราบผลประชามตินะครับที่สหราชอาณาจักรจะออกจากการเป็นสมาชิกของ อี ยู ไปแล้ว แต่ว่าผลที่ตามมาก็คือเรื่องของความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นกับตลาดหุ้นครับ
ครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกนี่ก็ดิ่งลงอย่างหนักนะครับหุ้นไทยเองก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ครับ
หลายคนอาจจะมองนะครับว่าผลกระทบอาจจะมีค่อนข้างมากในฝั่งของยุโรปนะครับแต่ในฝั่งของเอเชีย ในฝั่งของไทยก็มีผลกระทบเหมือนกัน แต่เขามองว่าผลกระทบค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับการค้าการขายกันค่อนข้างน้อย
อืม ครับ
วันนี้มีหนึ่งมุมมองนะครับจากทางกบข.โดยเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือว่ากบข.คุณสมบัตินาราวุฒิชัยนะครับก็พูดผลกระทบนะครับหลังจากที่อังกฤษลงประชามติออกจาก อี ยู มองว่าผลกระทบนั้นค่อนข้างที่จะมีจำกัดนะครับต่อประเทศไทย โดยปัจจุบันเองถ้าพูดถึงผลตอบแทนการลงทุนของกบข.นะครับปีนี้ก็ยังเป็นบวกนะครับบวกมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าปีนี้เองนะครับตลาดเงินตลาดทุนโลกนั้นค่อนข้างที่จะผันผวนก็ตามครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เองนะครับกบข.เขาก็ยังไม่ได้ใส่เงินนะครับเพิ่มในตลาดหุ้นนะครับหลังจากเกิดกรณี Brexit คือต้องรอดูผลกระทบในระยะต่อไปก่อน เนื่องจากสถานการณ์เองก็ยังไม่มีความแน่นอนนะครับและก็ต้องรอดูด้วยว่าจะมีประเทศอื่นๆในยุโรปใน อี ยู ที่จะขอแยกตัวออกจาก อี ยู ตามอังกฤษไปด้วยหรือเปล่านะครับส่วนอังกฤษกับ อี ยู เองเราก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะตกลงในเรื่องของข้อตกลงการค้าเสรีใหม่อย่างไรกันบ้างซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยคงต้องใช้เวลาการพูดคุยมีการต่อรองกันในอีกประมาณสักสองปีซึ่งกรณีของ Brexit นี้เองนะครับก็อาจจะทำให้สหรัฐนะครับหรือว่าในฝั่งของเฟดธนาคารกลางสหรัฐนะครับอาจจะเลื่อนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยออกไปอีกตรงนี้เองมองว่าน่าจะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจโลกส่วนภาพรวมถามถึงเศรษฐกิจไทยนะครับก็น่าจะค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้นหลังจากมีการลงประชามติวันที่เจ็ดสิงหาคมครับ
ครับถ้าไปดูสถิติย้อนหลังนะครับของการลงทุนของกบขนะฮะจะเห็นว่าย้อนหลังที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อตั้งกองทุนมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับลงทุนส่วนใหญ่ที่ผลตอบแทน แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสมาชิกเคยได้ผลตอบแทนสูงสุดครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับได้ผลตอบแทน สิบหกจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่ำสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับติดลบไป ห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนการลงทุนนะครับของกบข.เขาบอกว่ามีการลงทุนทั้งหุ้นในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทั้งหมด สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุนนะครับ ที่ ลงทุนต่างประเทศมากที่สุดก็จะเป็นหุ้นของสหรัฐนะครับการลงทุนในพันธบัตรที่มีความมั่นคงสูงจะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในฝั่งของอสังหาริมทรัพย์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับที่เหลือก็จะเป็นการลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆนะครับนอกจากนี้ครับผลตอบแทนในปีนี้ก็คาดว่าน่าจะสูงกว่าปีที่ผ่านมาซึ่งอยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้ตลาดหุ้นยังคงผันผวนนะครับมีการสวิงขึ้นไปเอาขอแม่มีการสวิงขึ้นสวิงลงนะครับ ส่วนสมาชิกที่ใกล้เกษียณครับก็สามารถที่จะคงเงินลงทุนเอาไว้กับกบข.ได้หากว่าตอนนี้ยังไม่ต้องการที่จะมีการใช้เงินสดนะครับ
พฤษภาปลายพฤษภาจนถึงก่อนวัน Brexit เนี่ย หุ้นของเราทั้งโลกรวมประเทศไทย เหลืออยู่ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งของพอร์ตสมาชิก ลดลงมาแล้วจาก ประมาณสักลดมาประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ สิบเก้าจุดห้า เห็นนะฮะนี่คือภาพใหญ่ๆแต่ตอนที่เขา Brexit ผลกระทบมีบ้างเล็กน้อย แต่เรียนว่า จนถึงขณะนี้เนี่ยนะครับจนถึงเมื่อวันอังคาร นะครับจนถึงวันอังคารนะฮะ ผลตอบแทน year to date ต้นปีสะสมถึง ถึงวันอังคารที่เท่าไหร่ ยี่สิบแปด โอเค ยังเป็นบวกมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับตอนนี้ทางกบขเองก็ถือว่าเป็นนักลงทุนรายใหญ่ครับของตลาดหุ้นไทยนะฮะมีสัดส่วนของการลงทุนหุ้นไทยประมาณ
ครับ
หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับแล้วก็เดี๋ยวคงต้องดูผลกระทบที่เกิดขึ้นกันว่าจากนี้ไปถ้าสมมุติว่ามาขยายวงกว้างไปนะฮะจากเรื่องของตลาดในฝั่งของยุโรปมาในเอเชียเข้ามาหุ้นไทยมากขึ้นทางกบขเองจะมีการปรับพอร์ตยังไงบ้าง